สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน influseller นะครับ ก็คือเป็นงานขายของเกี่ยวกับพวกของศิลปินดารานะครับ แล้วก็พวกอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็มาขายที่ซีคอนบางแคกันนะครับ คนเยอะทีเดียวสินค้าเยอะด้วย เดี๋ยวลงไปชมข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสินค้ากันนะครับ ก็จะเป็นสินค้ามือสองของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังต่างๆ ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาก็จะจัดที่ซีคอนบางแคกันทุกปีนะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ร้านค้าเยอะมากๆ แล้วก็โหคนคนก็เยอะด้วยนะ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรวมๆแล้วกันนะ คงจะไม่เจาะจงดูสินค้านะครับ เพราะว่าเยอะโอ้ยนี่เขาขายคู่ละยี่สิบบาทเอง ขายถูกมากๆเลยอ่ะ คนเยอะมาก แล้วก็มีขายเป็นพวกตุ๊กตาด้วยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมนะครับ ที่เขาเอามาขายกันด้วย นี่ก็จะเป็นผ้าพันคอเป็นหมวกนะครับ เป็นเนคไทสองร้อยบาท มีเสื้อนะครับ ตัวละสามร้อยบาท อันนี้ก็เขียนว่าเริ่มต้นที่ตัวละร้อยถึงสามร้อยนะครับ โอ้อันนั้นทุกชิ้นห้าสิบบาท นี่จะเป็นเครื่องประดับนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าอ๋อมีเป็นเสื้อผ้าเด็กด้วยนะ ในงานจะมีจำหน่ายเกี่ยวกับพวกอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูหันของครัวลุงลงนะครับ ครัวลุงลง คนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมด้วยที่เขาเอามาเซลล์ขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกกางเกงยีนนะครับ ร้านนี้เขาเขียนว่าเป็นร้านของแม่ไฮนะครับ แม่ไฮ
ปีปีปีที่แล้วนี่น้องสาวมา หรือว่า
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงาน influseller นะครับที่ซีคอนบางแคนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ